เจี๊ยบ ชมพูนุช ปูไข่ เปิดภาพแรกภาพพรีเวดดิ้งโพสต์ขอบคุณ นุ่นวรนุช นักแสดงสาวเจี๊ยบ ชมพูนุช และแฟนหนุ่มปูไข่ พงษ์สิรีได้ประกาศข่าวดี ให้แฟนๆ ได้ทราบไปแล้วว่า ทั้งคู่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์หลังจากที่ ปูไข่ คุกเข่าขอแต่งงานแบบเรียบง่ายแต่โรแมนติกในวันครบรอบที่ทั้งคู่กัน11 ปี ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงคู่กันไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแล้ว โดยได้โพสต์ภาพเบื้องหลังลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการถ่ายภาพครั้งนี้ นุ่นวรนุช ผู้สนับสนุนเบื้องหลังภาพพรีเวดดิ้ง เจี๊ยบ ชมพูนุชได้เผยความรู้สึกขอบคุณ นุ่นวรนุช ผ่านแคปชั่น โดยระบุว่าขอบคุณนุ่นวรนุชมากกกอล้านตัวที่เป็นคน support วันนั้น ถ้าไม่มีเธออฉันคงไม่ทำมันแน่ๆ จากข้อความนี้ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า นุ่นวรนุช อาจมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดภาพพรีเวดดิ้งนี้ขึ้น มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่า นุ่นวรนุช อาจเป็นคนแนะนำสถานที่หรือช่างภาพให้กับเจี๊ยบและปูไข่ หรืออาจเป็นผู้ให้กำลังใจและสนับสนุนให้ทั้งคู่ตัดสินใจถ่ายภาพพรีเวดดิ้งในครั้งนี้ ทีมงานเบื้องหลังภาพพรีเวดดิ้ง นอกจากนุ่นวรนุช แล้วยังมีทีมงานอีกมากมายที่ร่วมกันสร้างสรรค์ภาพพรีเวดดิ้งครั้งนี้ได้แก่เจี๊ยบ โสภิตนภา ที่ทำหน้าที่ผู้คุมกอง 21 Day ที่คอยช่วยเหลือ และตะล่อมให้ปูไข่ถ่ายรูป SOMJOOKSASAWAT ผู้พิสเดย์บอนีโจซังจิโอส เจี๊ยบ ชมพูนุชได้กล่าวขอบคุณทุกคนอย่างจริงใจ และเรียกภาพพรีเวดดิ้งนี้ว่าของขวัญชิ้นนี้ครับ สรุป การโพสต์ภาพเบื้องหลังภาพพรีเวดดิ้งของเจี๊ยบ ชมพูนุช และปูไข่ ได้เปิดเผยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่าง เจี๊ยบกับนุ่นวรนุช และแสดงให้เห็นว่านุ่นมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุน และผลักดันให้เกิดภาพพรีเวดดิ้งนี้ขึ้น นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความรักที่ทั้งคู่มีต่อกัน โดยเรียกภาพพรีเวดดิ้งนี้ว่าของขวัญชิ้นนี้ครับ